นี่ ใบเขาก็จะเป็นแบบนี้พี่น้องนี่ อันนี้เห็นบ่ นี่นะใบของเขาก็คล้ายต้นโพธิ์แหละค่ะพี่น้อง แต่ว่าสรรพคุณของเพิ่นนะคะ ใบแล้วนี่สามารถรับประทานได้ค่ะพี่น้องจ้ารับประทานได้ค่ะ เอาไปกินกับสี่เหลี่ยมจัตุรัสน้อยๆเนี่ยลายขัดธรรมดาแหละพี่น้องนี่เขาก็ไปเสียบตรงรอยต่อของไม้ไผ่อะค่ะพี่น้องเนี่ยนี่เขาสามารถแอมหยังมุงหลังคาก็ได้พี่น้องมุงหยังก็ได้นะแต่ว่ามันอาจจะบ่อยู่ฝนนะคะ พี่น้องแต่ว่าก็เอาไป แอมเถียงได้อยู่ค่ะพี่น้องไปกันหอบก้อยนะคะ ยิงก้อยปลาซิวนะโอ้ยเข้ากันเลยพี่น้องสุดยอดเลยค่ะ พี่น้องก้อยปลาซิว กับลาบปลาลาบหยังก็กินได้ค่ะพี่น้องจ้ะนี่ของไปกันหยังได้โอเคค่ะพี่น้องเนาะนี่ใบนี้ก็คือสรรพคุณของเพิ่นนะคะ พี่น้องเนาะนี่นะคะอีสานบ้านเฮานะคะ พี่น้องเนาะหาเห็ดแบบนะคะต้นไห้มันก็คล้ายๆต้นโพนะคะ พี่น้องเนาะเขาเรียกว่าต้นโพต้นไห้พี่น้องนะนี่ใบของเขา นี่ อันนี้ใบของเขานะคะนะใบของเขาก็คล้ายต้นโพแหละค่ะพี่น้อง แต่ว่าสรรพคุณของเพิ่นนะคะ ใบแล้วนี่สามารถ รับประทานได้ค่ะพี่น้องจ้ารับประทานได้ค่ะ เอาไปกินนะใบของเขาก็คล้ายต้นโพแหละค่ะพี่น้อง แต่ว่าสรรพคุณของเพิ่นนะคะ ใบแล้วนี่สามารถ รับประทานได้ค่ะพี่น้องจ้ารับประทานได้ค่ะ เอาไปกินนะมาจากสารประมาณ ไอ้2 เมตรคูณ2 เมตรนะพี่น้องจ้าเนี่ย แล้วก็เขาก็มาถักเป็นลายคัดเนาะเขาก็มาถักเป็นลายคัดมันซื่อๆนะคะ พี่น้องจ้าอันนี้ต้นเอาให้เบิ่งซื่อๆเนาะที่ไปทายใกล้ๆขอบคุณนะคะ มันซื่อๆนะคะ พี่น้องจ้าอันนี้ต้นเอาให้เบิ่งซื่อๆเนาะที่ไปทายใกล้ๆนี่ต้นเขาจะใหญ่เด้พี่น้องพูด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 ต้นเขาใหญ่ๆพูดพูดสูงๆพูดพี่น้องบ่แม่นว่าอันนี้ยายด่วนเอาให้เบิ่งก็คือต้นน้อยเพิ่นซื่อๆนะต้นน้อยเพิ่นซื่อๆนะคะ พี่น้องจ้าอันนี้ต้นเอาให้เบิ่งซื่อๆเนาะที่ไปทายใกล้ๆนะมาจากสารประมาณ ไอ้2 เมตรคูณ2 เมตรนะพี่น้องจ้าเนี่ย แล้วก็เขาก็มาถักเป็นลายคัดเนาะเขาก็มาถักเป็นลายคัด ขอบคุณนะคะ เพิ่นซื่อๆนะคะ พี่น้องจ้าอันนี้ต้นเอาให้เบิ่งซื่อๆเนาะที่ไปทายใกล้ๆใส่ได้แบบสุดยอดเลยพี่น้องเนาะสมัยตะกี้เนาะ สมัยคนนอนไห้นอนหน้าแม่นบ่ยายด่วนก็นอนไห้นอนหน้าแม่นบ่พี่น้องเฮาก็เอาไม้ไผ่มาจากสานขอบคุณนะคะ ก้อยปลาซิวพี่น้องต้องแล่นหาใบอันนี้แหละค่ะพี่น้องเนี่ยมากินกับนะคะ แต่อีกอย่างหนึ่งก็ เม็ดหน่วยเขาก็กินได้ค่ะพี่น้องนะหน่วยเขาเขาเอิ้นอีหยังพี่น้องถ้าเฮาเอิ้นซุมื้อนี้ก็เอิ้นแอมปูนเนาะพี่น้องเนาะแม่นบ่เฮาก็ก่ออิฐเนาะบ่ต้องก่อพี่น้องเฮาใส่ใบอันนี้ได้เลยพี่น้องนะถ้าผู้ใดนอนไห้นอนนาก็สิเฮ็ดมาสานได้พี่น้อง มาสานเป็น เป็นที่เขาไปแอมเถียงก้อยปลาซิวพี่น้องต้องแล่นหาใบอันนี้แหละค่ะพี่น้องเนี่ยมากินกับนะคะ แต่อีกอย่างหนึ่งก็ เม็ดหน่วยเขาก็กินได้ค่ะพี่น้องนะหน่วยเขาก้อยนะคะ ยิ่งก้อยปลาซิวนะโอ้ยเข้ากันเลยพี่น้องสุดยอดเลยค่ะพี่น้องก้อยปลาซิว กับลาบปลาลาบหยังก็กินได้ค่ะพี่น้องจ้ะนี่เฮ็ดเป็นที่กันเถียงนาได้ค่ะพี่น้องนะ เฮ็ดที่กันเถียงนาได้นะคะ พี่น้องก็คล้ายๆว่า ไอ้นะคะต้นไห้มันก็คล้ายๆต้นโพนะคะ พี่น้องเนาะเขาเรียกว่าต้นโพต้นไห้พี่น้องนะนี่ใบของเขา นี่ อันนี้ใบของเขานะคะก็กินได้ค่ะพี่น้อง หน่วยเขาก็เอาไปตำเอาไปกินเมียงนะคะ พี่น้องเนาะและนี่พี่น้องต้นอันนึงพี่น้องอยากหูบอ นี่ กินได้ค่ะใบอ่อนเขานะคะ ใบอ่อนเขาเนาะสมัยแต่กี้ว่าอุ้ยเขาเอิ้นอีหยังพี่น้องถ้าเขาเอิ้นชุมือก็เอิ้นแอมปูนเนาะพี่น้องเนาะแม่นบ่เขาก็ก่ออิฐเนาะบ่ต้องก่อพี่น้องเขาใส่ใบอันนี้ได้เลยพี่น้องนะถ้าผู้ใดนอนไห้นอนหน้าก็สินะคะต้นไห้มันก็คล้ายๆต้นโพนะคะ พี่น้องเนาะเขาเรียกว่าต้นโพต้นไห้พี่น้องนะนี่ใบของเขา นี่ อันนี้ใบของเขานะคะ คือยายด่วนนะคะพี่น้องเนาะสมัยก่อนใบอันนี้บ่บัวพี่น้องหายากพี่น้องนะเพราะเขาเอาไปเอาเขาต้องเอาใบอันนี้แหละค่ะพี่น้องมาเฮ็ดของไปกันยังไงโอเคค่ะพี่น้องเนาะนี่ใบนี้ก็คือสรรพคุณของเพิ่นนะคะ พี่น้องเนาะนี่นะคะอีสานบ้านเฮานะคะ พี่น้องเนาะหาเห็ดแบบก้อยนะคะยิ่งก้อยปลาซิวนะโอ้ยเข้ากันเลยพี่น้องสุดยอดเลยค่ะ พี่น้องก้อยปลาซิว กับลาบปลาลาบหยังก็กินได้ค่ะพี่น้องจ้ะนี่เขาเอิ้นอีหยังพี่น้องถ้าเขาเอิ้นชุมือก็เอิ้นแอมปูนเนาะพี่น้องเนาะแม่นบ่เขาก็ก่ออิฐเนาะบ่ต้องก่อพี่น้องเขาใส่ใบอันนี้ได้เลยพี่น้องนะถ้าผู้ใดนอนไห้นอนหน้าก็สิเฮ็ดใบเขาจะใหญ่ๆแบบนี้พี่น้อง เนี่ยดีพี่น้องนี่ มาสานได้พี่น้อง มาสานเป็น ที่เขาไปแอมเถียงอะไรค่ะแล้วเขาก็ไปเก็บใบอันนี้พี่น้องเก็บใบสาดนี่แหละค่ะพี่น้องเนาะ ย้อนยุคพี่น้องย้อนยุคเนาะ สมัยแต่กี้ยายดวนก็เฮ็ดนะยายดวนก็เป็น จักสานแล้วเฮ็ดเป็นที่กันเถียงนาได้ค่ะพี่น้องนะ เฮ็ดที่กันเถียงนาได้นะคะ พี่น้องก็คล้ายๆว่า ไอ้นะคะต้นไห้มันก็คล้ายๆต้นโพนะคะ พี่น้องเนาะเขาเรียกว่าต้นโพต้นไห้พี่น้องนะนี่ใบของเขา นี่ อันนี้ใบของเขานะคะแอมหยังมุ่งราคาก็ได้พี่น้องมุ่งหยังก็ได้นะแต่ว่ามันอาจจะบ่อยู่ฝนนะคะ พี่น้องแต่ว่าก็เอาไป แอมเถียงได้อยู่ค่ะพี่น้องไปกันหอก นี่ สรรพคุณพี่น้อง นี่ก็เอิ้นว่าต้นซาดพี่น้อง ต้นซาดนะคะใบเขาก็จะเป็นแบบนี้นะคะต้นไห้มันก็คล้ายๆต้นโพนะคะ พี่น้องเนาะเขาเรียกว่าต้นโพต้นไห้พี่น้องนะนี่ใบของเขานี่ อันนี้ใบของเขานะคะ มาสานได้พี่น้อง มาสานเป็นที่เขาไปแอ้มเถียง สวัสดีค่ะพี่น้อง ยินดีต้อนรับสู่บ้านยายลำดวนถิ่นฐาน ยายดวนสิพามาเบิ่งต้นอันนี้ นี่ ต้นไฮพี่น้อง ต้นไฮนะ มาจากสานประมาณไอ้ 2 เมตรคูณ 2 เมตรนะพี่น้องจ้า เนี่ย แล้วก็เฮาก็มาถักเป็นลายขัดเนาะ เฮาก็มาถักเป็นลายขัด ไอ้ก็บ่ได้เรื่องพี่น้องเนาะ โอเคค่ะพี่น้องจ้า เดี๋ยวยายดวนสิหาสาระดีๆ มาให้เบิ่งนะคะเนาะ มาให้โบะนะคะ ยายดวนรู้นะคะ ขอบคุณผู้สนับสนุน ขอบคุณพี่ๆ เพื่อนๆ นะ มาจากสานประมาณไอ้ 2 เมตรคูณ 2 เมตรนะพี่น้องจ้า เนี่ย แล้วก็เฮาก็มาถักเป็นลายขัดเนาะ เฮาก็มาถักเป็นลายขัด ไอ้ที่เฮาจักสานไว้ ที่เฮาเฮ็ดตาข่ายไว้อะพี่น้อง เฮ็ดลายขัดสี ไอ้ก็บ่ได้เรื่องพี่น้องเนาะ โอเคค่ะพี่น้องจ้า เดี๋ยวยายดวนสิหาสาระดีๆ มาให้เบิ่งนะคะเนาะ มาให้โบะนะคะ ยายดวนรู้นะคะ ขอบคุณผู้สนับสนุน ขอบคุณพี่ๆ เพื่อนๆ นะ ก้อยปลาซิวพี่น้องต้องแล่นหาใบอันนี้แหละค่ะพี่น้องเนี่ย มากินกับนะคะ แต่อีกอย่างหนึ่งก็ เม็ดหน่วยเขาก็กินได้ค่ะพี่น้องนะ หน่วยเขาไว้ที่เฮาจักสานไว้ ที่เฮาเฮ็ดตาข่ายไว้อะพี่น้อง เฮ็ดลายขัดสี เขาเอิ้นอีหยังพี่น้อง ถ้าเฮาเอิ้นซุมื้อนี้ก็เอิ้นแอ้มปูนเนาะพี่น้องเนาะ แม่นบ่ เฮาก็ก่ออิฐเนาะ บ่ต้องก่อพี่น้อง เฮาใส่ใบอันนี้ได้เลยพี่น้องนะ ถ้าผู้ใดนอนไฮ่นอนนาก็สิเฮ็ด นี่ สรรพคุณพี่น้อง นี่ก็เอิ้นว่าต้นซาดพี่น้อง ต้นซาดนะคะ ใบเขาก็จะเป็นแบบนี้ คือยายดวนนะคะพี่น้องเนาะ สมัยก่อนใบอันนี้บ่ บวยพี่น้อง หายากพี่น้องนะ เพราะว่าเฮาเอาไปเอา เฮาต้องเอาใบอันนี้แหละค่ะพี่น้อง มาเฮ็ดของไปกันหยังได้ โอเคค่ะพี่น้องเนาะ นี่ใบนี้ก็คือสรรพคุณของเพิ่นนะคะพี่น้องเนาะ นี่นะคะ อีสานบ้านเฮานะคะพี่น้องเนาะ หาเห็ดแบบนะ มาจากสานประมาณไอ้ 2 เมตรคูณ 2 เมตรนะพี่น้องจ้า เนี่ย แล้วก็เฮาก็มาถักเป็นลายขัดเนาะ เฮาก็มาถักเป็นลายขัด มาสานได้พี่น้อง มาสานเป็นที่เฮาไปแอ้มเถียงลายขัดแล้ว เฮาก็ไปเก็บใบอันนี้พี่น้อง เก็บใบซาดนี่แหละค่ะพี่น้องเนาะ ย้อนยุคพี่น้อง ย้อนยุคเนาะ สมัยแต่กี้ยายดวนก็เฮ็ดนะ ยายดวนก็เป็นจักสานแล้ว แอ้มหยังมุงหลังคาก็ได้พี่น้อง มุงหยังก็ได้นะ แต่ว่ามันอาจจะบ่อยู่ฝนนะคะพี่น้อง แต่ว่าก็เอาไปแอ้มเถียงได้อยู่ค่ะพี่น้อง ไปกัน เขาเอิ้นอีหยังพี่น้อง ถ้าเฮาเอิ้นซุมื้อนี้ก็เอิ้นแอ้มปูนเนาะพี่น้องเนาะ แม่นบ่ เฮาก็ก่ออิฐเนาะ บ่ต้องก่อพี่น้อง เฮาใส่ใบอันนี้ได้เลยพี่น้องนะ ถ้าผู้ใดนอนไฮ่นอนนาก็สิเฮ็ด นี่ ใบเขาก็จะเป็นแบบนี้พี่น้อง นี่ อันนี้เห็นบ่ นี่นะ มาจากสานประมาณ ไอ้ 2 เมตรคูณ 2 เมตรนะพี่น้องจ๋า เนี่ย แล้วก็เฮาก็มาถักเป็นลายขัดเนาะ เฮาก็มาถักเป็นลายขัด เขาเอิ้นอีหยังพี่น้อง ถ้าเฮาเอิ้นซุมื้อนี้ก็เอิ้นแอ้มปูนเนาะพี่น้องเนาะ แม่นบ่ เฮาก็ก่ออิฐเนาะ บ่ต้องก่อพี่น้อง เฮาใส่ใบอันนี้ได้เลยพี่น้องนะ ถ้าผู้ใดนอนไฮ่นอนนาก็สิแอ้มหยังมุงหลังคาก็ได้พี่น้อง มุงหยังก็ได้นะ แต่ว่ามันอาจจะบ่อยู่ฝนนะคะพี่น้อง แต่ว่าก็เอาไปแอ้มเถียงได้อยู่ค่ะพี่น้อง ไปกั้นเขาก็กินได้ค่ะพี่น้อง หน่วยเขาก็เอาไปตำ เอาไปกินเมี่ยงนะคะพี่น้องเนาะ และนี่พี่น้อง ต้นอันนึงพี่น้องอยากฮู้บ่ นี่ใส่ได้แบบสุดยอดเลยพี่น้องเนาะ สมัยตะกี้เนาะ สมัยคนนอนไฮ่นอนนาแม่นบ่ ยายดวนก็นอนไฮ่นอนนาแม่นบ่พี่น้อง เฮาก็เอาไม้ไผ่มาจักสานหม่องไปกั้นหยังได้ โอเคค่ะพี่น้องเนาะ นี่ใบนี้ก็คือสรรพคุณของเพิ่นนะคะพี่น้องเนาะ นี่นะคะ อีสานบ้านเฮานะคะพี่น้องเนาะ หาเห็ดแบบสี่เหลี่ยมจัตุรัสน้อยๆ เนี่ย ลายขัดธรรมดาล่ะพี่น้องนี่ เฮาก็ไปเสียบตรงรอยต่อของไม้ไผ่อะค่ะพี่น้องเนี่ย นี่ เฮาสามารถเพิ่นซื่อๆ นะคะพี่น้องจ๋า อันนี้ต้น เอาให้เบิ่งซื่อๆ เนาะ ที่ไปถ่ายใกล้ๆ แอ้มหยังมุงหลังคาก็ได้พี่น้อง มุงหยังก็ได้นะ แต่ว่ามันอาจจะบ่อยู่ฝนนะคะพี่น้อง แต่ว่าก็เอาไปแอ้มเถียงได้อยู่ค่ะพี่น้อง ไปกั้นหอกก้อยนะคะ ยิ่งก้อยปลาซิวนะ โอ้ย เข้า